We've conquered all of Europe. We're never gonna stop. From Paris down to Turkey, we've won the fucking lot.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลกับเฮียฮอนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ สิบสี่ กันยานะ เมื่อคืนนะครับ แตกไปอีกแล้วนะครับ คู่เอเวอร์ตันนะก็คู่เอเวอร์ตันนะครับ เมื่อคืนนะเฮียก็สวนเหล่าเซียนไปอีกแล้วนะครับเฮียก็สวนเหล่าเซียนไปอีกแล้วนะ จบเกมไปนะครับเอเวอร์ตันนะครับ ยิงโหดอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกอร์สูงแรกนะครับ สูงเต็มเกมหรือว่าบอลเต็งแตกหมดนะครับ แตกหมดทุกหน้าเลยนะครับ โอเค มาคืนนี้นะครับ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลคาราบาวครับนะครับ คู่ระหว่างลินคอล์นซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บที่มั่นคงปลอดภัยไม่โกงไม่เกรียนนะครับ กดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะ สมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะ เราแจกทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับ มาเข้าเรื่องกันนะครับ เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ คืนนี้นะลินคอล์นซิตี้นะครับเจอกับลิเวอร์พูลนะ ก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับคืนนี้นะไม่น่าจะส่งตัวจริงนะครับ ไม่น่าจะส่งตัวจริงนะ เพราะว่าเกมต่อไปนะครับจะไปเจอกับอาร์เซนอลนะครับ บอกว่างานยากของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของคู่นี้กันก่อนนะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมดหนึ่งครั้งนะครับ ก็เป็นลิเวอร์พูลนะที่ชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ เมื่อปี สองพันหก นะครับ ย้อนไปนานมากเลยนะครับ ย้อนไปนานมาก ไม่ว่าจะเป็นสูงแรกหรือสูงเต็มเกมนะครับ ขาดหมดนะครับ อ่า เกมล่าสุดนะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งเจ้าบ้านอย่างลินคอล์นซิตี้นะครับ ห้าเกมล่าสุดลินคอล์นซิตี้นะครับทำได้ดีมากนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะ กลายเป็นชนะสี่นะครับ แล้วก็เสมอไปหนึ่ง ส่วนเกมล่าสุดนะครับ ก็ชนะอ่ามิลตันคินดอนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ บอกว่าอ่าลินคอล์นซิตี้นะครับ ตอนนี้กำลังโหดนะครับ ฟอร์มกำลังโหดมากนะครับ ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับของลินคอล์นซิตี้นะ สี่จากห้าเกมล่าสุดบินก็แตกนะครับสี่นะครับ แล้วก็แตกไปแค่ตายไปแค่บินเดียวนะครับ แตกไปสี่นะครับ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับ แตกสามตายสองนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะโหดอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับลินคอล์นซิตี้นะ เดี๋ยวเราไปดูห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ ห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ กลายเป็นนะครับชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเลยนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะ ส่วนสกอร์สูงแรกของลิเวอร์พูลนะครับ ห้าเกมล่าสุดนะครับ แตกสี่นะครับ ตายหนึ่งนะครับ เกมที่ตายก็คือเกมที่เจอกับเชลซีเกมล่าสุดนะครับ ชนะไปสองประตูต่อศูนย์เป็นการยิงในครึ่งหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกอร์สูงแรกหรือสูงเต็มเกมตายหมดนะครับ แต่ว่าบอลเต็งเข้าเต็มๆนะครับ คืนนั้น เฮียก็ให้ลิเวอร์พูลไปนะครับ แล้วเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้นะครับจะเปิดมายังไงนะครับว่าจะโหดไหมแต่ว่าเฮียต้องขอบอกก่อนว่าความเป็นไปได้คืนนี้อ่าลิเวอร์พูลน่าจะจัดทัพสำรองนะครับ อ่าน่าจะเป็นพวกมินามิโนะแต่ก็ที่แน่ๆต้องมีอ่าอ่าติโอโก้นะครับติโอโก้อาคันตาร่าลงแน่นอนนะครับเพราะว่าต้องต้องต้องการแมตช์นะครับต้องการแมตช์เพื่อเชื่อมโยงเกมในทีมชุดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคานะครับราคาเปิดมาที่ลิเวอร์พูลต่อสองลูกนะครับแล้วก็ลูกครึ่งควบสองต้องบอกว่าต่อโหดมากนะครับสำหรับตัวผู้เล่นนะครับที่เป็นชุดสำรองนะครับแต่ ด้วยความชื่อเสียงแล้วก็แท็กติกของลิเวอร์พูลนะครับเฮียมองว่าไม่น่าจะ งานยากเท่าไหร่นะครับไม่น่าจะงานยากเท่าไหร่เพราะว่าผู้เล่นตัวสำรองของลิเวอร์พูลก็แข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะครับถ้าเจอกับลีกล่างๆนะเพราะฉะนั้นบอลเต็งนะครับเฮียจะขอไปที่ลิเวอร์พูลนะครับทั้งสองหน้านะครับทั้งสองหน้านะครับคู่นี้นะครับลุ้นกินเต็มนะครับแต่โอกาสที่จะบินตายนะครับเฮียมองว่ามองข้ามไปได้เลยนะบินไม่ตายแน่นอนนะ ส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่สามลูกแล้วก็สามลูกควบสามลูกครึ่งครับเฮียนะครับอ่าอยากจะขอไปที่สกอร์สูงเต็มเกมที่สามลูกนะครับอยากจะไปสกอร์สูงเต็มเกมที่สามลูกนะครับเฮียมองว่ามันน่าจะยิงถึงนะครับเพราะว่าราคาน้ำเจ็ดเจ็ดเป็นราคาน้ำที่สวยอ่าเลยนะครับส่วนสกอร์สูงแรกครับต่อเปิดมาที่ลูกก็ลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งนะเฮียมองว่าก็ น่าเสี่ยงนะครับมันค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับในการเปิดมาลูกก็ลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งนะครับต้องยิงสองลูกเลยนะครับในครึ่งแรกแต่เฮีย สายลุยอยู่แล้วนะเฮียจะขอเสี่ยงนะครับ สรุปนะครับคืนนี้นะสรุปว่าบอลเต็งนะครับเฮียขออยู่ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมสามลูกนะครับแล้วก็สกอร์สูงแรกที่ลูกกับลูกครึ่งแล้วก็ ลูกครึ่งนะครับเฮียก็ขอขดหมดเลยนะอย่าลืมนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่แจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะกดลิงก์ด้านล่างก็มาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เราแจกทีเด็ดบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอให้ทุกนี้ ขอให้พรุ่งนี้ทุกคนนะครับตื่นมานะครับรับทรัพย์กันทั่วหน้าครับขอบคุณครับ